สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้เกษตรกรมือใหม่ก็มาดูที่นาอีกแปลงหนึ่งที่น้ำท่วมหนักๆเลยนะคะ ฝั่งนี้เพิ่งสามารถเข้ามาได้นะคะ เพราะถนนเส้นนี้น้ำท่วมนะคะ ก็เลยเข้ามาไม่ได้ แล้วถนนก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นโคลนตมนะคะ วันนี้ก็ เลยถือโอกาสในวันที่น้ำเขาลดไปได้ประมาณ สองสาม วันนะคะ ถนนก็เริ่มแห้ง ก็สามารถเอารถเข้ามาได้นะคะ พอมาถึงที่นาสภาพทุ่งนาเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ข้าวนี่คือแช่น้ำมานานมากนะคะ บางส่วนก็เสียหายไปเยอะนะคะ อันนี้ก็คือเราระบายน้ำออกไปนะคะ นี่ค่ะ สภาพข้าวนะ ถือว่าเสียหาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ ให้ดู ให้ดูบริเวณนี้นะคะ ก็คือ ก็คือจะเสียหายเยอะเลยค่ะ แปลงนี้ นะคะ แล้วก็ระบายน้ำออกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ
เสียหายคักว่าตรงนี้
น้ำยังไม่แห้งเลยนะ เสียหายหนักเลย
บ่แม่นแต่ของเราดอกข้างข้างๆไปคือกัน
อืม ทุ่งนาแถวแถวนี้ก็เป็นกัน ทุกที่นะ ตรงนี้แปลงใกล้เคียงกันก็มีสภาพเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าปีนี้น้ำเยอะเกินไป ช่วงแล้งก็แล้งจัด ช่วงเยอะก็เยอะจัด เนี่ยน้ำพึ่งลงนะ นี่ค่ะ ก็จะให้เห็น นี่คือ ตอนน้ำท่วมนะคะ จะถึงขอบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบตรงนี้คือน้ำ น้ำท่วมถึงนะ เนี่ยค่ะ ให้ ให้ดูระยะไกลนะคะ ว่าสูงขนาดไหน นี่ค่ะ นี่คือลำห้วยนะคะ ลำคลอง แล้วดูระดับที่น้ำท่วมนะ ก็คือตรงนู้นนะคะ แล้วดูนะคะ ว่าท่วมสูงขนาดนี้ แล้วข้าวเรา มาเจอแบบนี้นะคะ ก็พยายามผันน้ำให้ออกจากทุ่งนา ให้ไวนะ แต่ว่ามันก็ได้เต็มที่ขนาดแค่นี้ค่ะ อันนี้น้ำลดแล้วประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือเราไม่เข้ามาดูเลย เพราะว่าเรา เข้ามาไม่ได้ แล้วก็ต้องไปดูอีกแปลงหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งมีสภาพไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ อันนี้เขาเรียกนาทามนะคะ อันนี้ฝั่งฝั่งทางซ้ายมือนะคะ เป็นฝั่งซ้ายมือ แต่แปลงอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวามือก็เจอสภาพคล้ายกันนะคะ คล้ายกันเลย เพราะว่าอยู่ที่โซนเดียวกันนะ แต่คนละฟากฝั่งแค่นั้นเอง เพราะเราที่นาของเรามันจะมีคลองคลองผ่านทั้งสองแปลงนะคะ แต่นาโคกเราถือว่า ไม่เป็นปัญหานะคะ สามารถ เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์นี้ค่ะ เก็บเกี่ยวข้าวนะคะ แต่แปลงนี้ เสียหายเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติดตามดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ